ยังอยู่ครับยังไม่ได้ไปไหนนะผู้ชมนะพอดีไปเอาผ้า ผ้ามาจากกุฏิหลวงพ่อหน่อย อืม นี่ชนะชัย คนที่สั่งจองไว้นะเดี๋ยว ส่งให้นะครับ ใจเย็นๆครับผม เดี๋ยวบริหารจัดการให้ เนี่ยนะเอาอันนี้มาให้ดูเนี่ยที่เขา เขาถักไว้ที่ดอกสีดำเนี่ยดอกสีดำที่เป็นรุ่นของปี ห้าสองอ่ะก็มีนะเนี่ยเป็นห้าสอง นะครับ พุทธคุณเดียวกันกับสามเนี่ยเขาจะถักได้ไว้อย่างนี้นะผมแกะให้ดูเนี่ยฉีกให้ดู ถักนะเป็นปลอกลูกปืนนะครับ ปลอกลูกปืนล้วนๆ อันนี้ก็คือเป็นพุทธคุณที่ จับต้องได้นะแล้วอันนี้อันนี้ปลุกเสกเมื่อปีที่แล้ว โฮโลซิลเนี่ยปลุกเสกปีที่แล้วปีนี้ยังมีของอยู่นะ อันนี้ดอกละสามร้อยใช่ไหมสามร้อยเก้าเก้าอืมจำไม่ผิดนะ หลวงพ่อบอกว่าอย่างนี้เนี่ยจะเป็นรูปพระอาจารย์ด้วยท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเป็นรูปพระอาจารย์แล้วอันเนี้ยเขาใช้ปลอกลูกปืนหลอมเป็นทองเหลืองนะครับแล้วก็จานยันลงไปแล้วก็ใส่ผงแร่ต่างๆที่เป็นเนื้อเหล็กไหลเหล็กน้ำพีเนี่ยที่เป็นเนื้อเหล็กทองทองเนี่ยนะมันจะสกัดออกได้อยู่หลอมลงไปแล้วอัดลงไปแล้วก็หลอมแล้วก็หล่อมาเป็นหัวลูกปืนเลย นะครับอันเนี้ยเด็กก็ห้อยได้นะราคาจับต้องได้นะครับเนี่ยเขามีที่ห้อยให้ด้วย นะครับมีด้ายสีดำให้ด้วยนะมีด้ายสีดำให้ด้วยจะบอกให้เขาห้อยไว้แล้วก็ห้อยคอ นะครับ ถ้าห้อยเป็นพวงกุญแจผมว่ามันไม่เหมาะเพราะมีรูปหลวงพ่อมีรูปหลวงพ่ออยู่ด้วยมันจะไม่เหมาะถ้าห้อยคอผมว่ามันเหมาะ นะครับมีชื่อมีรูปมียันทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับสามร้อยเก้าสิบเก้าท่านผู้ชม นะครับ เอ่อจองได้สั่งได้นะก่อนที่ใกล้จะหมดแล้วก็ราคาจะปรับขึ้นนะท่านก็จะไม่ได้ราคาแต่ก่อนเนี่ยเขาเปิดมาพระแต่ละองค์เนี่ยนะเราจะรวมถึงตะกรุดด้วยหรือจะเป็น เอ่อเหรียญชนะชัยเนี่ยเขาเปิดมาเหรียญละสามพันเหรียญละพันอย่างเงี้ยนะครับที่แรก นะคนก็ก็เอามีคนเอาเป็นลังๆเป็นกองๆอยู่บางคนก็ไม่เอาว่าพันหนึ่งแพงนะเดี๋ยวนี้มันไปเท่าไหร่แล้วครับนะเขาแล้วก็เหรียญละสามพันเนี่ยขึ้นเป็นสามหมื่น เหรียญละพันขึ้นมาเป็นหมื่นเก้าสองหมื่นท่านผู้ชมชนะชัยนะ ชนะชัยนะที่เขาลองอยู่ในยูทูบอ่ะนะครับนั่นแหละเหรียญละตอนก่อนเหรียญละพัน นะไม่ใช่หลังเรียบนะ ถ้าหลังเรียบจะสามพันถ้าเป็นหลังเรียบจานด้วยมือของพระอาจารย์เองทุกเหรียญนะทำมาสามพันเหรียญเนี่ยท่านจานมือ บางรุ่นเดียวกันเนี่ยทำมาห้าพันเหรียญเนี่ยท่านจานมือแต่บางรุ่นที่ปั๊มเป็นยันอย่างเงี้ยนะก็เหรียญราคาเบาแตกต่างกันไปขั้นตอนเหรียญละพัน นะครับแล้วก็มาถึงเหรียญละสามพันเดี๋ยวนี้ขึ้นเป็นสามหมื่นจากพันหนึ่งก็ขึ้นมาเป็นหมื่นกว่า นี่เรื่องจริงนะเอาอยากเห็นเหรียญไหมว่าเหรียญอะไรหน้าตาเป็นยังไงใช่ไหมเนี่ยผมตั้งเอานี่ตั้งไว้ให้ดูถ้าใครอยากได้นะสั่งจองได้ครับเหรียญละสามร้อยเก้าสิบเก้า นะครับหมดแล้วจบเลยนะครับหมดแล้วจบเลย นะครับหมดแล้วถ้าวันทีหลังราคาปรับไปขึ้นไปจะอ่าจะแพงขึ้นข้างหน้านะเก็บไว้ได้ราคามาถ้าใครที่ได้ราคาแล้วบอกว่าเอ้ย รู้อยู่แล้วว่าถ้าถ้าถ้าเช่าพระเนี่ยไม่มีการขาดทุนหรอกนะครับ มีไม่มีการขาดทุน จะเป็นเหรียญเป็นอะไรก็ตามนะไม่มีขาดทุนนะผมกล้าการันตีได้อันนี้ให้ดูเอาเหรียญชนะชัยเนี่ยเหรียญชนะชัยท่านผู้ชมวิ่งเหรียญไปไหนไม่รู้นี่หลังเรียบไหมเนี่ยโอ้หลังเรียบเจอแล้วเจอแล้วนี่ท่านผู้ชมหลังเรียบ หลังเรียบอย่างเงี้ยแต่ก่อนนี่เขาปล่อย สามพัน จานมือนะครับ นี่ ทองเหลืองสามพันจานมือ รุ่นชนะชัยนะครับ ที่เขาลองยิงใน YouTube เป็นผู้ชมเห็นอยู่นะเขาสุนโมพิมพ์ไปเลยครับเขาสุนโม เอ่อสำนักเขาสุนโมสำนักปฏิบัติธรรมเขาสุนโมพระอาจารย์ตี๋เล็กชนแดนชนะชัยเนี่ยที่เขาทดสอบกันท่านผู้ชมเนี่ยเหรียญก็ไม่หนาไม่บางพอดี เหรียญก็ไม่ใหญ่ เดี๋ยวนี้ราคาขึ้นเป็นสามหมื่นสองหมื่นแล้ว นะครับอันนี้หลังหนุมาน นะครับหลังหนุมานธงหนุมานนะเชิญธงหนุมาน เอาไม่เป็นไร หลวงพ่อโดนเนี่ยนะครับ อันนี้ราคาขึ้นเป็นหมื่น จากเหรียญละเก้าร้อยผมบอกให้ เพราะไม่ไม่มีของเยอะก็ทำมาสามพันห้าพันนะแต่ละอย่าง อันนี้เป็นรุ่นหนึ่งห้าศูนย์ นะครับอันนี้ก็หลักหลายหมื่นอยู่นะ นะครับ รุ่นหนึ่งเก็บไว้ไม่ผิดหวัง แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ท่านผู้ชม ถ้าไม่แท้ถ้าใครจะเช่าบูชาเดี๋ยวให้จานจานเลย เออถ้าไม่เชื่อให้ท่านถ่ายรูปแล้วก็จานให้กับมือเลยท่านผู้ชม นะครับ อันนี้เป็นเหรียญ มงคลชัยหลัง หลังเรียบจานมือนะ หลังเรียบจานมือท่านผู้ชมเอาอย่าดูจะแกะให้ดูเลย ถ้าไม่แกะให้ดูเออเดี๋ยวอุ้ยโทษโทษ ย้ายย้ายสำนักครับ หลวงพ่อบอกอยู่ใกล้กันไม่ได้นะ ให้ ย้ายสำนักให้ใหม่ <laughs> วันนี้ก็ถือว่าเป็นวัน วันดีอีกวันหนึ่งนะผู้ชมโอ้เดี๋ยวผมกำลังแกะนี่ให้อยู่นะไม่ได้ไปไหนนะผู้ชมใจเย็นแป๊บพอดีซองหนีบมือ มันติดมือจะให้ดูหลังเรียบของมงคลชัยออกปีห้าหกของเขาสุนโมแห่งชนแดนนะ นะครับ ก็จะมีเหรียญหลวงปู่พัดบุญญากาโมของปีห้าเก้าท่านผู้ชม นะครับ เก็บไว้ไม่ผิดหวังนะ อันเนี้ย ปีห้าหก เต็มองค์ มงคลชัยเขาจะเขียนไปเลยอันนี้จานมือ เห็นไหมรอยจานจานมือ จะมีรอยเป็นยันส่วนตัวท่านเนี่ยท่านผู้ชม มีกล่องให้ด้วยนะมีกล่องให้อันนี้ผมใส่หยิบออกมาจากกล่องเฉยๆนะครับนี่คือเป็นเหรียญ มงคลชัยเขาสุนโมนะครับออกปีห้าหกอันนี้มีการทดสอบมา ทดสอบเรียบร้อยทุกเหรียญเนี่ยนะครับท่านผู้ชม เหรียญเขามีคุณภาพอยู่แล้ว สำนักนี้เขาทำมาเนี่ยไม่เกิดฮะไม่เยอะ เหรียญไม่ไม่ หลักไม่กี่รุ่นนะครับถ้าไปเปรียบเทียบกับอาจารย์อื่นจะลำบากเพราะทำกันเยอะ เกิด เรียกว่าพุทธคุณแค่ตะกรุดนี่ก็เหลือเฟือแล้วถ้าพูดถึงเหรียญนะตอนนี้มันแพงละ มันแพงละบางทีกำลังช่วงนี้ไม่ค่อยจะดีกันเราเข้าใจอยู่ นะครับกำลังไม่ค่อยจะดีด้วยด้วยเหตุผลก็รู้ๆกันอยู่นะ ในช่วงนี้ก็จะลำบากกัน บางคนไม่ลำบากหรอกคุณ ทำภารกิจต่างๆนะครับก็มีมีดีมั่งลำบากมั่งปนกันไป คนที่เขามีก็มีคนลำบากก็มี ไม่ได้จนทั่วหน้าไม่ได้รวยทั่วหน้าแต่ว่า รวยกรวยกระจุยกระจายไปนะจนกระจุยกระจายแบ่งแบ่งกันไป <laughs> เรียกอย่างนี้สบายใจนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ถ้าเป็น เหรียญอีกชุดหนึ่ง อันเนี้ยพูดถึงเป็นชุดของเป็นผ้าผงของหลวงปู่สวงนะเนี่ยท่านผู้ชม อันนี้เป็นของวัดโคกแก้วอันนี้ห้วยขยุง อันนี้จากภูตะแบงนะทรงลี นะครับภูตะแบงอยู่ที่ไหนภูตะแบงอยู่ที่นู่นแหละเขมร นี่คือพุทธคุณแต่ละชิ้นแต่ละอย่างที่ผมให้ดูเนี่ยมันสุดขลังอยู่แล้ว นะครับ ดีหมด รุ่นแต่ละรุ่นดีหมดนะเขาทำมาแล้วถือว่าเขามี มีกำลังทำมีพุทธานุภาพที่ปลุกเสก ของก็ก็จะดี นะครับ ของไม่ดีเขาก็ไม่ทำมาอย่างนี้หรอก โอ้นะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวผมตั้งนี้เลยไม่เป็นไรหรอกนะครับผมเอาเป็นหลวงปู่สวงให้ดูด้วยนะไหนๆมาแล้ว เอ่อพระอาจารย์ตี๋เล็กเนี่ย ท่านจะบูชาหลวงปู่สวงคู่กันนะเพราะท่านเคยหลวงปู่ตอนสมัยท่านยังมีชีวิตอยู่เนี่ยเคยไปขอเรียนวิชา นะครับเคยไป ด้วยติดตามเป็น ผู้ ติดตามไปด้วยนะครับก็เลยอิงกับหลวงปู่มาพอสมควรนะครับก็ได้คาถาบางส่วน มาบ้างนะมาใช้ปะปนกันไป นะครับ ก็ถือว่าเป็น บุญภาวาสนาของลูกศิษย์ลูกหาบุญภาวาสนาของท่านที่ได้พบเจอหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินออยเตรียมสรุนเนี่ยนะครับ ถือว่าแน่นอนที่สุดแล้วดีที่สุดนะครับแล้วเขาจะมีเหรียญหลวงปู่สวงอีกเนี่ยนะให้ชมนะครับ อันนี้รุ่นเสาห้า บางคนบอกมีรุ่นเสาห้าถามว่าข้างหลังเป็นยันอะไรบางทีถ้าไม่รู้จักเนาะ ไม่รู้จักไม่รู้จักแต่ถามผมผมตอบได้ผมรู้จักทุกเหรียญนะครับออกจากที่ไหนรุ่นหนึ่งเทวดาเล่นดินเดินดินออกจากที่ไหน มีกี่เหรียญเรารู้จักนะรู้รู้จักเพราะคุ้นเคย ไปมาหาสู่อยู่ นะครับครูบาอาจารย์ นะครับพุทธคุณอย่างที่ผมบอกนะ คอแห้งพูดมากคอแห้งพูดน้อย ไม่รู้เรื่องต้องพูดมากๆถึงจะรู้เรื่องกันผู้ชม ผู้ชมและผู้ฟังที่ชมอยู่นะครับกำลังชมอยู่ที่ผมส่องพระให้ชมนะฮะท่านผู้ชมอยากรู้เรื่องไหนนะฮะก็จะคุยทุกเรื่องหลวงปู่หมุนหลวงปู่สวงเกจิที่คำวอดนะถ้าเก่าเกินเราไม่พูดนะถึงเรารู้เราก็ไม่พูดนะไม่มีใครรู้จริงนะอย่างสมเด็จอย่างเงี้ยนะสมเด็จ ผู้จารย์โตแล้วก็หลายที่เก่าๆเกินนะเดี๋ยวนี้มันนั่งเทียนดาวมั่วนะดูทางอินเทอร์เน็ต เขาดูทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็ดูต่อกันอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่มีเซียนที่แท้จริงหรอก นะไปหาเขาอะ ปลอมหมดนะแท้ไม่ค่อยมี นะครับแต่ถ้าอยู่ที่เขาเราไปเช่ามาแท้หมดครับแต่ออกมาข้างนอกปลอมอีก เป็นซะอย่างนั้นนะ ไอเซียนแต่ละที่เนี่ยเอาซื้อของเช่าของเซียนเนี่ยเอาไปให้เซียนอื่นดูมันบอกว่าปลอมเอารู้มาให้นี่ก็ปลอมแต่ของคุณแท้แท้อยู่คนเดียว อันนี้คนคนเคยไปให้เซียนดูจะรู้ให้คนไปเป็นกระบังรถกระบะด้วยมีแท้ไม่เกินสององค์ นะครับนอกนั้นก็เป็นพระใหม่พระ พระเหมือนพระใกล้เคียงเขานั่นแหละนะไม่ได้ทันมั่งไม่ทันมั่งแต่แท้ไม่ทัน มันจะมีความหมายอะไรถ้าพูดอย่างนั้นนะครับเขาขับเขาทำอย่างนั้นแต่ถ้าเอาจากเขานะมีหมดแท้หมดนะถ้าเราเอาของเราไปนะมันก็ไม่แท้เชิงเชิงหรอกนะครับมันเป็นทำการทำธุรกิจนะครับเขาเปิดหน้าร้านเขามีค่าเช่าค่าเช่าร้านยิ่งอยู่ห้างดังๆก็ยิ่งมีหน้าร้านเดือนละสองหมื่นสามหมื่นเนี่ยคุณก็ต้องหาตัวเลขให้ได้นะครับก็ก็ใช้สติใช้ปัญญาเอานะครับ ผมเคยผมเคยไปพันทิพย์เนี่ยเอาพระไปสามลังเลย นะพระไม่ได้ไม่ได้กล่าวมากมายหรอกก็ทันยุคอยู่ยุคแปดสิบอะไรประมาณเนี้ยเกจิอาจารย์แล้วก็หลวงปู่ที่ท่านละสังขารไป ไม่เท่าไหร่เนี่ยนะมันไม่มีแท้สักองค์หรอกฮะ แต่เขาขอเหมาหมดนี่เลยเนี่ยราคาสองพันพัน นะครับไปเข้าเอาเอาไม่เอาแต่เขารู้เขามองออกอยู่ เหรียญได้เหรียญหนึ่งสองพันก็ได้นะเหรียญละสามพันได้แต่นี่มันมีเป็นร้อยร้อยองค์อ่ะ เออมันมันเป็นพระใหม่พระทันทันไม่ทันแต่อะไรก็ว่าไป นะ เป็นซะอย่างนั้นแต่เราของเขาว่าแท้หมดแล้วครับถ้ามาจะให้คนอื่นเขาดูมันก็ไม่แท้อีกก็ มันกงเกวียนนะครับของใครของมัน ดูกันเองของใครของมันแต่ไปคนอื่นก็ไม่ใช่ ก็อาชีพด้วยอาชีพเนาะเป็นเซียนพระที่ผมพูดมานี่ผมไม่ดูไม่ดูไม่ค่อยดูพระให้หรอกนะไม่ได้เซียนเราดูแค่บอกว่าใช่ใช่ของวัดนี้ไหมโอเคไหมแท้ไหมทันไหมพศอะไรโอเคผมพูดอย่างนี้ให้เลยได้รู้ว่าทันไม่ทันอย่างเงี้ยรู้นะแต่เราเราไม่ได้อาชีพเราที่จะต้องไปทำขนาดนั้น นะครับเพราะเราไม่ได้มีหน้าร้านหลังร้านอะไรแล้วแต่เพราะเราเอ่อทำให้วัดแล้วก็อยู่กับวัดเราก็พูดได้ดีเท่านี้เท่านี้แหละ ดีก็นี่ก็พูดได้แต่ก็ไม่ไม่อยากไปยุ่งกับเขาไม่ใช่ธุรกิจของเรา นะครับท่านผู้ชมแบตอ่อนฮะชาร์จแบตแบตเหลือไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว เหรียญที่ผมบอกให้ผู้ชมเนี่ยที่ให้ดูเนี่ยยังไม่ได้พูดถึงนะเดี๋ยวจะพูดถึงให้ฟัง อันนี้รุ่นเสาห้าหลวงปู่สวงนะให้ดูหน้าต่างเนี่ย นั่งจับค้างนั่งยองๆเนี่ยนะครับเป็นรุ่นเสาห้าหลวงปู่สวง นะครับ ยันพุทธเจ้าห้าพระองค์เขาเรียกยันพุทธเจ้าแต่มีเสาห้าอยู่ข้างๆนะบางคนดูไม่ออกนะครับ ถามว่าออกที่ไหนรุ่นนี้ บางคนก็ไม่รู้ว่าออกที่ไหนนะออกที่วัดไผ่พัฒนานะครับปีสี่สาม นะครับทันหรือไม่ทันเกือบทันอะไรก็ว่ากันไป นะครับท่านผู้ชม ที่อันเนี้ยทันแน่ๆหลวงปู่พัดบุญญากามโม นะครับรุ่นตะกรุด ปลุกเสกเรียบร้อยในวันวาระวันที่สิบสี่พฤศจิกาพร้อมกับเพชรกับ นะครับชนวนมวลสารของสมเด็จธงชัยแห่งวัดไตรมิตร นะครับ มีไม่กี่ไม่มีมีไม่กี่พันองค์นะฮะ แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เหรียญอยู่ที่ห้าร้อยบาท มีเบอร์ชัวร์ด้วยนะเนี่ยเบอร์ชัวร์ถ้ากดดูเข้าไปใน YouTube หรือต่างๆจะจะมองเห็นว่าพระ ที่มาพูดเนี่ยไม่ได้พระโนเนม ทำขึ้นมาไม่ได้พระที่ไม่มีสังอ่าพวกเรียกถ้าเป็นบริษัทไม่มีสังกัด นะมีการพุทธาภิเษกมีรุ่นนะครับ แต่เราไม่ได้ไปปั่นหรือไปเชียร์ให้ศูนย์ต่างๆ แล้วก็ยังมีเหรียญนะเหรียญหลวงปู่พัดนะไปไปหลวงปู่พัดหน่อยมาหลวงปู่พัดแล้วฮะคิดถึงท่านเหมือนกัน เดี๋ยวจะเจอกันในวันวาระของวันที่สิบสองเดือนนี้แหละฮะหลวงปู่พัดกับท่านสมเด็จธงชัยแห่งวัดไตรมิตร นะฮะมาพุทธาภิเษกวัตถุมงคลส่วนตัว บางส่วน นะครับ อันนี้ก็คือหลวงปู่พัด รุ่นกูจะให้มึงรวยนะอันนี้ ให้ดูด้านหลัง กูจะให้มึงรวย นี่ท่านผู้ชม สุดยอดของวัตถุมงคล สุดยอดของความขลัง นะอันนี้ลงยาลงสีนะที่เกิดวันจันทร์สีเนี่ยนะเขาลงสวยมากเลย นะลงยาด้วยสวยเหรียญก็สวยนะครับ เหรียญนี้ก็ปล่อยอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับ ถ้าลงยาธงชาติอยู่ที่เก้าร้อย นะครับหลวงปู่พัดเนี่ยตั้งชื่อเองด้วยนี่นี่คือข้อสำคัญข้อพิเศษ นะครับหลวงปู่พัดเนี่ยตอนนี้อายุ หนึ่งร้อยปีเต็ม บริบูรณ์เต็มเป๊ะเลยท่านผู้ชม เรียกว่าสุดยอดของความขลัง นะครับถ้ามีไว้เป็นเจ้าของแล้วมีโอกาสนะก็เอาเก็บไว้บ้างนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ความขลังมันก็จะอยู่กับตัวเรานะครับ อันนี้รุ่นไหนท่านผู้ชมรู้ไหมเนี่ย อันนี้เป็นบล็อกเดิมแต่ปั๊มครั้งที่สองรุ่นชนะชัยฮะ สตาร์ทเปิดมาอยู่ที่ สามพัน บาท หลังหนุมานนะเขายิงยิงแล้วตีไว้เลยว่าปี ปีไหนออกนะครับโค้ดรันเลขอะไรแต่ก่อนไม่มีแต่ก่อนไม่มีนี่ก็ปั๊มครั้งที่สองนะเหรียญชนะชัยตอนนี้อยู่ที่ สามพัน บาทครับ ชนะชัยกับอันเนี้ยเห็นไหมชนะชัยหนึ่งชนะชัยสอง เนี่ยเหมือนกันครับทุกผู้ชม ของเขาสุนโมพระอาจารย์ตี๋เล็กครับ สองสีเนี่ยอันนี้รุ่นหนึ่ง แต่สีดำเนี่ยรุ่นหนึ่งยังไม่ได้ทำมาสีดำ นะสตาร์ตัวเนี้ยอันนี้ทำมาเป็นสีนี้นะครับ ก็ ราคาที่เปิดให้เช่าอยู่ที่ สามพัน เหรียญชนะชัย ชนะชัยสองนะเรียกเงี้ยจะเข้าใจกันง่ายนะครับคือก็ปั๊มครั้งที่สอง ของเขาซุนโมเนี่ยปั๊มจริงฮะปั๊มจริงครั้งที่สองที่วัดเนี่ยคนปั๊ม ปั๊มออกไปเพราะชนะชัยรุ่นหนึ่งมันราคามันดีดขึ้นไปสูงแล้ว แล้วไม่มีของด้วยเรื่องของเรื่อง นะครับเขาจับแล้วเขาไม่มีการปล่อยครับ เพราะมันจะไปข้างหน้าถ้าปล่อยไปเขาจะเสียดายปล่อยหลักหมื่นถ้าขึ้นหลักแสนเมื่อไหร่ได้ทำยังไง เพราะพระที่เขากำลังนิยมกันเขาจะ ได้ราคาอย่างนี้แหละเปลี่ยนราคาเขาเรียกว่าเปลี่ยนราคาสับราคา นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นตะกรุดนะครับตะกรุดดอกสีดำอย่างที่เห็นนี่นะครับที่ผู้ชมได้ชมเนี่ยเป็นดอกสีดำแบบนี้สไตล์เดียวกัน นะจากในเป็นทองเหลืองปอกลูกปืนที่ผมฉีกออกให้ดูเนี่ยพอเขาถักไว้อย่างเงี้ย นะครับมันก็จะสนิทนะสนิทเหมือนเดิมแหละแต่อันนี้ผมเอามาให้ผู้ชมได้ได้เปรียบเทียบนะครับว่าเป็นตะกรุดลูกปืนของเขาสุนโมเนี่ย นะครับสุดยอดของความขลัง นะครับพุทธังรัตนานังสังฆังรัตนานังเลยล่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นตะกรุดจานมือที่ถักนะครับท่านผู้ชม มันมีสองแบบสองแบบอันนี้ไม่ได้อัดผงแร่เหล็กไหลลงไป ท่านผู้ชมอยากได้ที่อัดผงแร่เหล็กไหลลงไปก็อยู่ข้างใน ทีก็อยู่ข้างนอกก็มีนะครับก็ต้องเลือกเอานะอันนี้ยังไม่ได้ใส่ปลอกใส่ปลอกพลาสติกให้ผู้ชมได้ชมเหมือนเหมือนปลอกทั่วไปนะ นะครับก็ไม่เป็นไรเอาไว้ให้ดู นี่ว่าให้ดูให้หมดแหละจะได้รู้นะครับ ตะกรุดที่สุดยอดของความขลังจริงแล้วตะกรุดที่จานมือรุ่นฝาบาทฝาบาทแล้วก็เป็น ตะ ตะกั่วเถื่อนเนี่ยนะสำคัญนักแล เอ๊รุ่นนี้ผมเอามาจากไหนเดี๋ยว ร้อยร้อยเป็นพิเศษไว้ โคตรของโคตรขลังนะพูดอย่างนี้ดีกว่าไม่ไม่ไม่รู้จะพูดคำไหนออกมาให้มันดีกว่านี้แล้ว นะครับใครไม่เช่า ก็ไม่ได้ของ ไม่ว่าเขาเพราะว่าเศรษฐกิจไม่เหมือนกัน นะครับ วันนี้ท่านไม่เช่าวันหน้าท่านก็อยากจะเช่า พุทธคุณแต่ละอย่างที่เอามาให้ผู้ชมชมเนี่ยก็ถือว่าเป็น เครื่องรางยึดเหนี่ยวจิตใจสำหรับสายเหนียวสายขลังนะ สายเหนียวสายขลังเนี่ยอดใช้ตะกรุดไม่ได้หรอกหรือจะเป็นเหรียญก็เหมือนกัน อดใช้ไม่ได้ ต้องใช้ติดเนื้อติดตัว ต้องระวังภัยตลอดเวลา ของพวกนี้มันติดไว้ที่ตัวมันก็ดีอย่างหนึ่งนะ เราไม่ได้ไปแบกหาอะไรมากมายแต่จริงแล้วมันก็เป็นภาระของการแบกแบกแบกต้องเช่าใช้ไว้ นะครับถ้าเช่าไว้แล้วมันมีไว้เนี่ยมันก็ติดไว้ได้ตลอดกาล นะครับภาษาชาวบ้านหรือชาวบ้านก็บอกตลอดกาลและนานเทินเลยล่ะ นะครับมีไว้เป็นเจ้าของแล้วเนี่ยมันมีประโยชน์ สำหรับตัวเองเวลาเกิดเพศภัยต่างๆหรือคุ้มครองภัยเราไม่ได้เพราะเราไม่รู้เหมือนกัน นะครับเดินเส้นทางของบนถนนเดินเส้นทางของรถวิ่งเนี่ยไม่รู้ว่าอุบัติเหตุหรืออะไรก็ตามนะเราต้องมีของพิเศษวิเศษที่หนึ่งไว้ป้องกันตัวนะไล่พวกผีปีศาจต่างๆตะกรุดเนี่ยไล่ได้หมดเลยนะท่านผู้ชมนะยิ่งตะกรุดผงแร่เหล็กไหลเนี่ยไล่พวกผีปีศาจได้ป้องกันภัยได้เพราะมันเป็นพุทธคุณทั้งนั้นเลย นะครับพุทธคุณเป็นของแท้พุทธคุณสุดยอดอยู่แล้วคือเขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลตัวเขาเองอยู่แล้วไม่ต้องห่วง นะครับตรงนี้มันดีอย่างหนึ่ง นะครับ